ท่าเรือน้ำลึกทวายอยู่ในโครงการเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจในกรอบความร่วมมืออนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงตามกรอบความร่วมมือยุทธศาสตร์การพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจซึ่งเป็นการพัฒนาแบบองค์รวมในพื้นที่ที่มีศักยภาพตามเส้นทางพัฒนา3แนวทางคือระเบียงเศรษฐกิจแนวตะวันออกตะวันตกระหว่างเมืองดานังเวียดนามเมืองเมาะละแม่งพม่าและระเบียงเศรษฐกิจแนวใต้ระหว่างนครโฮจิมินห์เวียดนามเมืองทวายพม่ารวมทั้งยังสามารถเชื่อมโยงกับเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจแนวเหนือใต้ระหว่างนครคุนหมิงจีนตอนใต้กรุงเทพมหานคร สำหรับประเทศไทยท่าเรือน้ำลึกทวายจะเป็นประตูเศรษฐกิจบานใหม่ที่เชื่อมระหว่างท่าเรือน้ำลึกทวายกับท่าเรือแหลมฉบังตามยุทธศาสตร์การค้าการลงทุนเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านของรัฐบาลดังนั้นสินค้าต่างๆที่ไม่ว่าจะมาจากยุโรปแอฟริกาตะวันออกกลางเอเชียใต้ย่อมจะผ่านท่าเรือน้ำลึกทวายออกสู่ท่าเรือแหลมฉบังโดยใช้ระยะเวลาเพียง1วันเท่านั้นและสามารถส่งผ่านไปยังประเทศจีนเกาหลีญี่ปุ่นหรือประเทศในแถบแปซิฟิก นายวันชัยภาคลักษณ์อธิบดีกรมทางหลวงกล่าวว่ากรมทางหลวงมีแผนก่อสร้างโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่นครปฐมกาญจนบุรีระยะทาง 98 กิโลเมตรเงินลงทุน 45,886 ล้านบาทเป็นค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน 4,851 ล้านบาทค่าก่อสร้าง 40,495 ล้านบาทและค่าควบคุมงาน 540 ล้านบาท โครงการนี้จะรองรับการคมนาคมขนส่งเชื่อมต่อท่าเรือน้ำลึกทวายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายการเชื่อมโยงระบบคมนาคมระหว่างประเทศในกลุ่มอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงพม่าไทยกัมพูชารวมทั้งเป็นโครงข่ายทางสายหลักเชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพและจังหวัดต่างๆในภาคตะวันตก กรมทางหลวงได้สำรวจและออกแบบรายละเอียดโครงการแล้วเสร็จมาตั้งแต่ปี 2552 ซึ่งคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติให้ความเห็นชอบรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมช่วงบางใหญ่บ้านโป่งตั้งแต่ปี 2541 ส่วนช่วงบ้านโป่งกาญจนบุรีได้รับความเห็นชอบเมื่อปี 2546 ทั้งนี้เพื่อให้การเชื่อมต่อมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่นครปฐมกาญจนบุรีสามารถเชื่อมต่อไปถึงชายแดนพม่าก็มีการศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจวิศวกรรมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการมอเตอร์เวย์สายกาญจนบุรีชายแดนไทยพม่าที่บ้านพุน้ำร้อนระยะทาง 70 กิโลเมตรซึ่งคาดว่าจะใช้ระยะเวลาศึกษา 1 ปี สำหรับรูปแบบโครงการมอเตอร์เวย์บางใหญ่นครปฐมกาญจนบุรีจะก่อสร้างเป็นทางหลวงมาตรฐานสูงควบคุมการเข้าออกอย่างสมบูรณ์เก็บค่าผ่านทางตามระยะทางหรือระบบปิดการก่อสร้างแบ่งออกเป็น2ช่วงช่วงบางใหญ่นครปฐมขนาด 6 ช่องจราจรระยะทาง 51 กิโลเมตรช่วงนครปฐมกาญจนบุรี 4 ช่องจราจรระยะทาง 47 กิโลเมตรคาดว่าจะใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 3 ปี นอกจากนี้ยังมีแผนเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างท่าเรือน้ำลึกทวายกับท่าเรือแหลมฉบังโดยใช้แนวทางชายแดนพม่ากาญจนบุรีทางหลวงสาย 323 สาย 4 สาย 338 วงแหวนรอบนอกด้านตะวันตกวงแหวนรอบนอกด้านใต้ทางหลวงสาย 34 มอเตอร์เวย์สาย 7 ท่าเรือแหลมฉบังและเส้นทางมอเตอร์เวย์ในอนาคตก็จะเริ่มจากกาญจนบุรีนครปฐมบางใหญ่วงแหวนรอบนอกด้านตะวันออกมอเตอร์เวย์สาย 7 ท่าเรือแหลมฉบังขณะที่ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยกล่าวว่าปัจจุบันเส้นทางรถไฟสายตะวันตกสิ้นสุดที่น้ำตกไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีหากจะเชื่อมต่อไปยังชายแดนพม่าเพื่อรองรับการขนส่งจากท่าเรือน้ำลึกทวายก็จะต้องศึกษาแนวทางเส้นทางที่มีความเหมาะสมก่อนว่าจะใช้แนวทางเส้นทางไหนเพื่อเชื่อมไปยังชายแดนไทยพม่าซึ่งก็จะต้องมีการศึกษารายละเอียดต่อไป พัสวี ทิติพรวัฒนกุล Voice TV รายงาน